สวัสดีครับ ผมTHADA TDD AUTO ครับ คันนี้ครับ TRITON ATHLETE โฉมปี 2020 ครับ รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ออโต้ วันนี้มาอัปเกรดระบบชุดสวิตช์เซ็นทรัลล็อคนะครับ TDD CENTRAL LOCK PLUS Full Set ครับ มาชมการทำงานกันครับ สำหรับ TDD CENTRAL LOCK PLUS Full Set นะครับ ก็จะมีชุดสวิตช์เซ็นทรัลล็อคที่คอนโซลกลางนะครับสำหรับรุ่นขับ 2 สามารถใส่เป็นสวิตช์ diff lock ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกตำแหน่งหนึ่งคือสวิตช์เซ็นทรัลล็อคที่พวงมาลัยก็จะเปลี่ยนชุดสวิตช์ข้างขวาตัวนี้นะครับ ทั้งชุดเป็นของตัวส่งออกก็จะได้สวิตช์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนำมาใช้งานเป็นสวิตช์เซ็นทรัลล็อคครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละจุดครับ จุดแรกนะครับที่ฝั่งคนขับครับ กดล็อกนะครับ กดอีกครั้งกดเป็นปลดล็อกสลับกันไปเรื่อยๆครับ ก็สะดวกมากขึ้นนะครับ จากของเดิมที่คนขับต้องเอื้อมมือมาแบบนี้ แล้วล็อกหรือปลดล็อกหรือดึงก้านนี้เพื่อปลดล็อกนะครับ สามารถกดที่พวงมาลัยได้เลย ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งสำหรับคนขับครับ อีกตำแหน่งหนึ่งก็จะเป็นตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารไว้กดตอนคนขับไม่อยู่ครับ กด on คือการล็อกครับ กด off คือการปลดล็อก สำหรับการทำงานของระบบนี้นะครับ ก็ผมออกแบบให้การใช้งานได้ในขณะที่เราสตาร์ทรถเท่านั้นนะครับ ก็คือมีไฟเลี้ยงระบบควบคุมของตัวนี้ก็จะใช้งานได้ แต่ถ้าในขณะที่เราดับเครื่องยนต์ ก็จะใช้งานสวิตช์ตัวนี้ไม่ได้นะครับ หลักๆเลยก็คือไม่ต้องจ่ายไฟไปแช่ไว้ที่ชุดควบคุมนะครับ ตอนนี้ดับเครื่องแล้ว แล้วก็ตัวสวิตช์ของเดิมของรถนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ 100% ครับ แล้วก็คันนี้เนื่องจากเป็น Athlete โฉมปี 2020 นะครับ เมื่อเปลี่ยนสวิตช์ตัวส่งออกแล้วก็จะได้ปุ่ม Speed Limit เพิ่มขึ้นมา ก็จะ Upgrade Option Speed Limit เพิ่มไปได้ด้วยนะครับสำหรับ TRITON โฉมปี 2020 ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นระบบจำกัดความเร็วนะครับ เช่นถ้าเราตั้งค่าไว้ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราก็จะไม่สามารถขับได้เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบจะตัดเลยนะครับ ตัดกำลังเครื่องยนต์เลย แล้วก็คันนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็ติดตั้งตัวสวิตช์ปรับระดับไฟหน้า ของ TDD AUTO นะครับ ตัวนี้จะมีไฟหรี่ที่ตัวเลขนะครับ ปรับได้ละเอียด 10 step ครับ โดยมี step 0ถึง5ตัวนี้นะครับ ก็อัปเกรดขึ้นไปให้สวยงามเข้ากันกับสวิตช์ตัวอื่น ในรถนะครับ สนใจ Upgrade Option ในสไตล์นี้นะครับ ติดต่อมาที่ผมได้เลยครับ Facebook Page นะครับ TDD AUTO ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ